นักเรียนโรงเรียนนานาชาติละไม ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรบ่อผุด รณรงค์สวมหมวกกันน็อก เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 โรงเรียนนานาชาติละไม ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรบ่อผุด อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นำโดย ดาบตำรวจสมพิศสุธาริศผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบปราม ประจำจุดบริการประชาชนบ้านละไม ได้ร่วมกันรณรงค์ให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกกันน็อก โดยมีนักเรียนต่างชาติระดับชั้นเยียซิก ได้นำหมวกกันน็อกกว่า 50 ใบนำมาแจกให้กับผู้ที่ไม่สวมหมวกกันน็อกทั้งคนขับและคนซ้อนท้าย ซึ่งพบว่าผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ทั้งคนไทย และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติบางส่วน ไม่สวมหมวกกันน็อก นักเรียนได้แจกหมวกกันน็อกให้กับทุกคน พร้อมขอให้สวมใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เพราะทุกวันนี้ในพื้นที่ถนนของเกาะสมุยจะเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งพบว่ารถจักรยานยนต์เกิดอุบัติเหตุมากที่สุด และมีคนเจ็บบางรายถึงเสียชีวิต การจัดกิจกรรมรณรงค์ครั้งนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของตนเอง การรณรงค์ให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกกันน็อกเน้นย้ำถึงความสำคัญของกฎหมาย และประโยชน์ด้านความปลอดภัย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ผู้ขับขี่และผู้โดยสารต้องสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งที่ขับขี่ หากฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท และผู้ขับขี่จะต้องรับโทษเป็น 2 เท่า หากคนซ้อนไม่สวมหมวกกันน็อก โดยหมวกกันน็อกเป็นอุปกรณ์สำคัญในการลดความรุนแรงของการบาดเจ็บขึ้นบริเวณศีรษะได้เป็นอย่างดี จากสถิติพบว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุผู้ที่ไม่สวมหมวกนิรภัย จะได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะมากกว่าผู้ที่สวมหมวกนิรภัยถึง 2-3 เท่า
โอ้ดีใจมากเลยอ่ะดีใจมากเลยครับ เป็นไอเดียที่ดีเลยครับจะได้ให้คนไทยได้ใส่หมวกชาวต่างชาติก็ได้ใส่หมวกกันนะครับดีมากเลยครับใส่หมวกครับใส่หมวกเพราะอย่างน้อยมัน safety ได้หมดเลยครับใส่หมวกครับ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน